สวัสดีครับผมเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะ วันนี้อยู่กับเจ้ารถเข้าใหม่นะครับผมเป็น Kawasaki ER6N นะครับผมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมรถเป็นรถที่ขี่ดีมากๆนะครับผมในตลาดสภาพสวยๆมีน้อยนะครับผมคันนี้ผมว่าในหนึ่งในนั้นพาไปชมของแต่งรอบคันกันคันนี้จุดหลักๆเลยครับผมจะมีพร้อมท่อ Akrapovic Full นะครับผม Akrapovic แท้ full นะมีครอบแข้งนะครับผมอ่าเป็นคาร์บอนลายน้ำมีกันล้มกลางมาให้กับมะน้ำมีให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี มีมาให้หมดแล้วอ่าแล้วก็มือเบรกมือคลัตช์กระจกทรง ซี อาร์ จี ก็มีมาให้นะครับผมอ่ะข้างนี้ก็มีครอบแข้งเหมือนกันแล้วก็มีครอบโซ่หน้าสีแดงครับผมนะตัดกับโครงเลยแล้วคันนี้โซ่เติมเอี่ยมแล้วก็บังโคลนหลังเป็นคาร์บอนอ่า โอเค มาไล่ดูช่วงนี้มั้งครับผมเบาะ เบาะเย็บใหม่เป็นสีแดงนะครับผมให้ตัดกับโครงมาแล้วก็ข้อถังน้ำมันเต็มใบนะ อ่าแล้วก็มีการเลื่อนข้างถังแล้วก็มีตัวปลดไวนะผม อ่าปลดไว แล้วก็ติดสติกเกอร์เรือนไม้นะผมสวยๆเลยเป็นสีเขียว เลขไมล์วิ่งอยู่หนึ่งหมื่นห้าร้อยกิโลนะครับผม อ่า รถสตาร์ทติดง่ายนะผมอันนี้รอบเดินเบานะครับโนเบิลให้ฟัง โอ้ใครหาอยู่รีบนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมรีบทักเข้ามาเลยนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับนี้ก็จบการรีวิวเจ้า อี อาร์ หก เอ็น ปี สองพันสิบห้า ของแต่งแน่นๆอีกหนึ่งคันนะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ